three Minute Die Cast วันนี้นะครับ เรามาแกะรถยี่ห้อใหม่ที่เราไม่เคยแกะกันมาก่อนนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Auto World นั่นเองนะครับ แล้วรถที่เราเอามาแกะนั้นก็เป็นรถสุดเจ๋งด้วยนะครับ อยู่ในชุด Modern Muscle ของ Auto World นั่นก็คือ คันนี้ครับ Toyota Supra รุ่นที่ สี่ นะครับ มาจากปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ แบรนด์ Auto World ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เขาทำรถเหล็กออกมานะครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับยี่ห้อ Johnny Lightning และจุดเด่นของรถแบรนด์นี้ก็คือว่าเขาทำรถออกมาเรียกว่าเป็นสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ ที่แท้จริงนะครับ อ่ะแล้วก็จะสงสัยว่า อ้าว ก็ทุกแบรนด์เนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งต่อหกสิบสี่ Hot Wheels ก็ทำหนึ่งต่อหกสิบสี่ เหมือนกัน ทำไม Auto World ถึงเอามาเป็นจุดขายนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราเรียกกันว่าหนึ่งต่อหกสิบสี่ เนี่ย บางทีสเกลมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าง Hot Wheels เนี่ยเขาก็จะทำรถที่มันแบนกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับ ให้มันวิ่งบนรางได้ดี แล้วก็ทำให้สเกลรถ Hot Wheels เนี่ยไม่ได้ถอดแบบมาจากรถจริงๆในสัดส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่ นะครับ ไม่เหมือน Auto World คันนี้ อ่ะ จะดีแค่ไหนเรามาแกะกันดูครับ Auto World นะครับ แพ็คมาเป็นอย่างดีนะครับ รถคันนี้ Toyota Supra Toyota Supra นะครับ มีต้นกำเนิดมาจาก Toyota Celica Liftback นะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งของ Toyota Celica ดัดแปลงมาเป็นรถสปอร์ตนะครับ พอเอามาขายต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ชื่อว่า Toyota Celica Supra นะครับ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะตัดชื่อเหลือแค่ Toyota Supra รุ่นแรกออกมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นรุ่นที่สี่ นะครับ จุดเด่นคือไฟหน้าที่ไม่ใช่แบบ pop-up เหมือนในรุ่นที่สามแล้วนะครับ แล้วก็รถมีขนาดสั้นลงนะครับ ทำให้สไตล์เนี่ยเป็นทรงรถสปอร์ตมากขึ้น เรารู้จัก Toyota Supra แล้วคราวนี้เรามาดูรถ Auto World บ้างนะครับ ล้อเป็นล้อยางนะครับ ดูหรูแต่ว่าล้อมันฝืดถ้าเทียบกับรถ Hot Wheels นะครับ ผมก็คิดว่ารถแบรนด์ Auto World เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นรถสไตล์ลงรางแข่งนะครับ แต่ว่าเป็นแบบวางโชว์มากกว่า ฝากระโปรงหน้าเปิดได้แต่ว่าก็เช่นเดียวกันครับ ค่อนข้างฝืดมากเลยนะครับ เนี่ยผมต้องใช้ไขควงในการเปิดในขณะที่รถแบรนด์อื่นๆเนี่ยบางทีใช้มือเปิดได้นะครับ โอ้แต่รายละเอียดเครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับ มีตัวถังสีแดงข้างในด้วย รายละเอียดรถก็ดีนะครับ แล้วก็สีแดงมีสปอยเลอร์เนี่ยอย่างเท่เลยครับคันนี้ ไฟหน้าไฟท้ายกระจกมองข้างที่จับประตูเนี่ยครบถ้วนนะครับ interior เป็นสีครีมครีมข้างใน ด้านหลังมีไฟท้ายนะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียนเขียนว่า ทู เจ ซี ซึ่งเป็นชื่อเครื่องยนต์ของ Toyota Supra รุ่นนี้ครับ ผมเคยเห็นของจริงด้วย อยากเข้าไปถ่ายรูปเลยรถสวยมากจริงๆนะครับ ของจริง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ